สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกท่านคะวันนี้ครูอ้อก็จะมาสอน grammar เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นโครงสร้างของ Akkusativ นะคะ มาดูกันเลยค่ะ Akkusativ นะคะ แปลว่านะคะกรรมตรงกรรมตรงก็จะมีคน สัตว์ สิ่งของคนนะคะ คนก็คือ mich แปลว่าฉัน dich เธอ ihn เขา sie หล่อน es มัน sie คุณครูอ้อจะยกวางไว้ตรงนี้นะคะ คุณเว้นหนึ่งบรรทัด uns พวกเรา euch พวกเธอ sie พวกเขาอ่าต่อไปสัตว์กับสิ่งของมีสามเพศนะคะ ครูก็จะยกตัวอย่างของสิ่งของแล้วกันนะคะ ก็คือเจาะจงกับไม่เจาะจงอ่าตัวเขาอยู่บรรทัดนี้นะคะ ให้เราเขียนให้ตรงบรรทัดนะคะอ่ากรรมนะคะที่เป็นเจาะจงก็คือ den die das อ่าไม่เจาะจง einen eine ein นะคะสำหรับการนำไปใช้นะคะอ่ายกตัวอย่างถามสูตรนะคะ สูตรถามอ่าบวกเอากริยาขึ้นต่อด้วยประธาน ตัว s ครูจะนะคะครูจะเขียนย่อๆนะคะ ซึ่งเป็นประธานของประโยคนะ ตัวเฟาเป็นกริยานะคะ ดังนั้นคำถามจะเป็นเอากริยาขึ้นต่อด้วยประธาน แล้วก็จุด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 แล้วเป็นเครื่องหมายคำถามนะคะ ตัวจุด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 เหล่านี้ค่ะ ที่ครูอ้อจะให้ยกตัวอย่างก็คือเอากรรมตรงมาวางไว้ตรงนี้ ครูอ้อจะเขียนเป็น Akkusativ นะคะ อาคาคาที่แปลว่า Akkusativ ที่เป็นกรรมตรงนะคะ ดังนั้นเราจะต้องเอาโครงสร้างเหล่านี้นะคะ โครงสร้างเหล่านี้มาลงล็อกนี้นะคะ มาลงล็อกนี้ให้หมด เช่นถ้าคุณจะเอาคำว่า dich ที่แปลว่าเธอนะคะ คุณก็เอามาลงตรงนี้ Dich นะคะ ถ้าคุณจะเอาเจาะจงคุณก็ต้องเอามาลงตรงนี้แต่คุณต้องมี คำนามด้วยนะคะ ถ้าเป็น einen คุณก็ต้องเอามาลงช่องกรรมนะคะ einen นะ Kuli นะคะ นี่คือ ยกตัวอย่างให้ดูนะคะดังนั้นเราต้องท่องโครงสร้างตัวนี้ให้แม่นนะคะแล้วจะนำไปใช้ในรูปประโยคได้นะคะโอเควันนี้ครูอ้อก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่โอกาสหน้า Auf Wiedersehen บ๊ายบายค่ะ